กระผมนาย Danai Chanchaochai ในนามของคณะกรรมการดำเนินการก่อสร้างเจดีย์อัฐบริขาร หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต วัดถ้ำกองเพลหนองบัวลำพู ขอกราบขอบพระเดชพระคุณ หลวงพ่ออินถวายสันตุสโก พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ท่านผู้มีเกียรติ และศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่วันนี้ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุและถวายพระพุทธรูปประดิษฐานภายในองค์พระเจดีย์อัฐบริขาร เขมาภิรโตในวันนี้ ครับวัดถ้ำกองเพลที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเป็นวัด ที่เก่าแก่ นะครับมีอายุมากกว่าพันปีตั้งแต่สมัยของโบราณนะครับแล้วก็ได้กลับมารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติขององค์หลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านได้จาริกธุดงค์มาที่นี่เมื่อปีพ.ศ. 2501 นะครับก็ได้มาสังเกตเห็นถึงความพิเศษของวัดนี้นะฮะวัดนี้จุดเด่นมากๆก็จะเป็น วัดที่ มีหินนะฮะเป็นภูเขาเป็นกองหินนะฮะซึ่งมีรูปร่างแปลกๆนะครับก็ได้ใช้บริเวณถ้ำ แล้วก็ได้บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ได้จัดตั้งขึ้นมาเป็นวัดถ้ำกองเพลนะครับซึ่งก็จะมีทั้งกองเพลแบบโบราณด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าวัดถ้ำกองเพลนะครับเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ครับได้เสด็จมาที่นี่ถึง 13 ครั้งด้วยกัน นะครับโดยเฉพาะได้เข้ามากราบนมัสการหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับซึ่งหลังจากที่องค์หลวงปู่ขาวท่านละสังขารแล้วนะครับ ท่านเจ้าอาวาสองค์ต่อมาก็คือหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตนะครับซึ่งท่านก็เป็นพระมหาเถระ เป็นพระ สุปฏิปันโนที่เป็นที่เคารพนับถือ ของคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะประวัติสำคัญขององค์หลวงปู่บุญเพ็งก็คือท่านเป็นสามเณรรูปสุดท้ายที่ได้มีโอกาสอุปถากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับถึง 4 ปีด้วยกันนะครับและเมื่อองค์หลวงปู่บุญเพ็งมีอายุครบ 20 นะครับหลวงปู่มั่นได้บอกให้ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุนะครับหลังจากที่ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุเมื่อปีพ.ศ.
2492 นะครับหลวงปู่มั่นท่านก็ได้ละสังขารเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความสำคัญขององค์หลวงปู่บุญเพ็งนะฮะซึ่งท่านได้อุปถากหลวงปู่มั่น หลังจากนั้นท่านก็ได้มาสนองงานนะครับแล้วก็ได้มาอุปถากหลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นเวลาถึง 44 ปีด้วยกันนะฮะก็คือเป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อมาของวัดถ้ำกลองเพลนะครับต่อจากหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับและที่สำคัญที่เราได้มีพิธีในวันนี้ก็เป็นพิธีในการที่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2562 นะครับได้มาอัญเชิญมาบรรจุบนยอดพระเจดีย์นะฮะพร้อมๆกับได้ถวายพระพุทธรูปที่จะได้ประดิษฐานอยู่ด้วยกันนะครับพุทธรูปองค์สำคัญ2องค์ก็จะมาจากท่านองคมนตรีนะครับท่านจรัญธาดากนสูตรนะซึ่งท่านก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับ มาประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยนะครับส่วนกิจกรรมสำคัญก่อนที่เราจะได้มีพิธีในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในวันนี้นะครับคณะของเราก็ได้มีโอกาสได้ไปปล่อยปลาบึกนะจำนวน 99 ตัวนะครับลงในอ่างเก็บน้ำห้วยยางเงาะในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งอย่างที่ได้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าในหลวงเสด็จที่นี่ถึง 13 ครั้งแล้วไม่ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปที่ไหนนะครับท่านก็ จะ มีความเป็นห่วงนะครับในความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน แล้วก็ได้ทรงรับทราบว่าบริเวณแถบนี้ซึ่งก็อยู่ในภาคอีสานเนี่ยฮะก็มีความขาดแคลนเรื่องของน้ำนะจึงได้มีพระราชดำริในการสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาหลายสิบปีแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนได้ทราบเท่าไหร่นะฮะซึ่งก็เป็นความโชคดีของคณะเราที่องค์หลวงพ่ออินทร์ถวายท่านก็ได้เมตตานะครับที่ได้จัดเตรียมพื้นที่ให้คณะของเราได้มีโอกาสลงไปปล่อยปลาบึกนะฮะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางกรมประมงของจังหวัดอุดรธานีด้วย ซึ่งได้จัดส่งพันธุ์ปลาบึกมาให้เราได้ปล่อยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้ไป สวดมนต์นั่งสมาธินะครับที่กุฏิของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะฮะซึ่งเป็นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลที่ 10 นะครับท่านได้เสด็จมาทรงกราบนมัสการหลวงปู่ขาวอนาลโยที่นี่หลายครั้งด้วยกันนะครับแล้วจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปสวดมนต์ นะครับกันที่บริเวณเจดีย์องค์หลวงปู่ขาวนะครับซึ่งเจดีย์นี้สำคัญมากเพราะว่าหลวงปู่ขาวท่านละสังขารเมื่อปี 2526 นะฮะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรง รับ สรีระสังขารของท่านเนี่ยนะครับ อยู่ในการดูแลนะครับอยู่ใน พระบรมราชูปถัมภ์นะครับในการดูแลงานศพทั้งหมดเลย แล้วนอกจากนั้นยังได้เสด็จมาในงานพระราชทานเพลิงศพด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ได้พระราชทานทุนทรัพย์ในการสร้างเจดีย์หลวงปู่ขาวนะครับแล้วก็เสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์แล้วก็เสด็จทรงมาสมโภชองค์พระเจดีย์หลวงปู่ขาวนี้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็น สิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าสถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็อยู่คู่กันมาตลอดอย่างยาวนานนะครับมีการอุปถัมภ์กันมาก็ถือว่าเป็นบุญที่สำคัญของคนไทยทุกคนที่ได้เกิดมานะครับอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในคราวนี้ครั้งนี้เวลานี้เป็นศีลกรณีพิเศษนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน พวกเราจะได้หลอมจิตใจทุกดวงใจ เพื่อจะได้นำพระบรมถวายพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องสักการะ ในพระบรมสารีริกธาตุคือพระธาตุของพระพุทธเจ้า และก็พระพุทธปฏิมาคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า ขึ้นประดิษฐานไว้ บนเพดานยอดพระเจดีย์ของหลวงปู่เพ็งเขมาภิรโต เพราะนั้นพวกเราได้รวมกันหลอมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชา ในองค์หลวงปู่แล้วก็พระบูชาใน ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลยิ่ง สำหรับพวกเราทุกๆท่านไม่ใช่ว่าพวกเราจะได้บรรจุทุกวี่ทุกวัน ปีหนึ่งก็ไม่ ได้มา บรรจุอย่างนี้ กี่ปี พวกเราจะได้มาทำอย่างนี้ วันนั้นถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลของชีวิตวันหนึ่งที่ได้มาร่วมมารวมกัน